สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Super Samkok นะครับ ซึ่งตัวเกมนี้ก็เปิดให้ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะในส่วนของ store ไทยเรานะครับ แล้วก็จะอยู่ในช่วง closed beta เท่านั้นนะ ช่วง closed beta เนี่ยจะมีของแจกเยอะแยะเลยนะครับ ผมก็ภาพเกมก็จะเห็นตามนี้เลยนะครับ ตัวภาพเกมจะเป็นประมาณนี้ จริงๆตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนวตั้งนะครับ แต่ว่าผมเอามาทำเป็นแนวนอนนะครับ ในส่วนของโปรแกรมจำลองนะครับผมอ่ะใครสนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมเลยนะครับ ในส่วนของตัวเกมนะครับ รูปแบบการต่อสู้ก็ไม่ได้ยุ่งยากนะ จะให้เราทำการแบบว่าต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของระบบ Idle เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็คือเนี่ยตรงนี้จะเป็นในส่วนของการแบบว่าต่อสู้ไปเรื่อยผ่านด่านไปเรื่อยใช่ไหมแล้วมันก็จะเก็บรวบรวมในส่วนของของรางวัลต่างๆนะครับในส่วนของระบบ Idle ตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็สามารถที่จะมาเก็บของจากตรงนี้ได้นะครับในกดรับได้นะ ปั๊บแบบนี้ครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของการเร่งเวลาด้วยนะครับเนี่ยกดเข้ามาตรงนี้ ตอนแรกเนี่ยจะมีให้เราแบบว่าเร่งเวลาในส่วนของการรับตรงนี้ฟรีๆด้วยนะครับ แล้วก็ครั้งต่อไปก็จะมีการแบบว่าใช้ตำลึงนะครับ ตรงนี้ 50 ตำลึงนะครับ เนี่ยกดไปเร่งได้เห็นไหมครั้งต่อไปก็อีก 50 ตำลึงก็สามารถเร่งได้เหมือนกัน
สามารถใช้ผลงานที่ในการออกแบบออนไลน์ส่งผลงาน
นะครับเหมือนจะมีอะไรปลดล็อกมาหรือเปล่า กดมานะครับนี่
ผจญภัย
ภาษาสังเกตไหมจะมีภาษาไทยด้วยนะครับ
ที่สุดแล้วจะมีระบบอะไรบ้าง รีบมา
นอกจากว่าเป็นภาษาแบบนี้แล้วนะ เวลาเสียงพากย์เนี่ยก็จะเป็นเสียงภาษาไทยเหมือนกันนะครับอันนี้ปลดล็อกมาใหม่เดี๋ยวเรามาดูหน่อยละกันนะครับ คืออะไร โอเคกดรับของได้นี่หว่า ผลงานอ๋อเป็นแบบผลงาน quest ต่างๆ นี่นะ โอเคอ๋อกดส่งเข้าไปให้มันไปทำงานโอเคเข้าใจแล้วนะครับว่ากดส่งไปแบบนี้ปึ๊บนี่ส่งไปนะครับ แล้วก็รอเวลาครับ พอมาไปทำงานเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็จะได้ของรางวัลมาอะไรประมาณนั้นเป็นต้น ต่อมาเนี่ยช่วง closed beta นะครับทางเกมก็จะมีโค้ดมาแจกด้วย ซึ่งในส่วนของการเติมโค้ดเติมยังไงนะครับ ให้เราเข้ามาที่เกมก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็มาที่ในส่วนของการตั้งค่านะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้เห็นไหมคำว่าแลกเปลี่ยนแพ็กเกจนะครับ ตรงนี้นะกดติ๊กเข้ามา แล้วเอาโค้ดที่มีเนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยตัวเกมเขาจะมีแจกโค้ดอยู่ทางหน้าเพจ ก็สามารถไปติดตามเพจของเกมได้นะครับนี่นะโค้ดที่ผมมีให้นะ ตอนนี้ก็จะเป็นโค้ดนี้นะครับ ก็กดใส่เข้าไป ใส่แล้วเราก็กดแลกเปลี่ยนได้เลยนะ ซึ่งผมกดแลกเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็จะได้ของรางวัลมากดเข้ามาที่ตรงเมืองหลักแป๊บนึงนะครับกดเมืองหลักเสร็จปุ๊บเนี่ยของรางวัลเนี่ยจะอยู่ในซองจดหมายนะครับ ตรงนี้กดติ๊กเข้ามาเลยนี่นะ แล้วก็มาที่ประกาศนี่เห็นไหมมันก็จะมีขึ้นมาอยู่นะครับ เขาก็จะมีบอกนะครับว่าของรางวัลคืออะไรบ้าง ก็กดรับมาได้เลย นี่ประมาณนี้ครับเรียบร้อยครับผมถือว่าแจกค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เราบอกก่อนอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นช่วง closed beta ซึ่งแน่นอนว่า closed beta เขาจะให้มาเรามาทำการทดลองก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะมีการแจก พอหลังจากที่ closed beta จบสิ้นไปนะครับ ตัวเกมจะ reset ทั้งหมดนะจ๊ะ บอกก่อนนะว่า reset ทั้งหมดนะครับโอเค ทีนี้ก็เดี๋ยวเราลองไปออกรบหน่อยละกันนะครับ ว่าการต่อสู้ผ่านด่านเป็นแบบไหนกดเข้ามาที่ตรงนี้นะ บทที่ 24 นะครับ จัดไป ก่อนต่อสู้เนี่ยเขาก็จะมีให้เราแบบว่าเอาตัวละครลงไปได้เห็นไหมเนี่ยกดเข้าออกแบบนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะโอเคกดเริ่มสู้ไปก่อนนะครับนี่ต่อสู้ก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเลยครับเนี่ยชิวๆมาก ประมาณนี้ครับ คือมันจะต่อสู้ auto อยู่แล้วนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าอาวุธพิเศษนะครับผมอาวุธเทพอะนะ พอขีดตรงนี้มันเต็มนะครับมันก็จะใช้ skill ของอาวุธเทพให้เราได้นะครับค่อนข้างแรงทีเดียวนี่เห็นไหม ประมาณนี้ครับตายไปเลยทีเดียวเชียวนะครับผมโอเคอีกสักรอบนึงแล้วกันจัดไปครับสู้อีกสักรอบ นี่ ประมาณนี้นะภาพเกมอาจจะไม่ได้สวยเลิศหรูเวอร์วังอลังการนะครับแต่ว่าก็ใครที่ชอบสามก๊กอยู่แล้วผมว่าน่าจะตอบโจทย์นะครับ แล้วระบบตัวเกมเนี่ยยังมีอีก2อันนะที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับวันนี้เนี่ยผมจะ อาจจะทำให้ดูไม่ได้เพราะว่ามันปลดล็อกอีกนานเลยนะครับผมก็ให้ดูแบบคร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกัน โอเคทีนี้ก็ด้านบนเห็นไหมมีรับของรางวัลได้ด้วยนะอันนี้เป็นรางวัลแบบ login ตามระยะเวลานะครับก็จะได้มาเนาะแล้วก็เนี่ยรางวัลการผ่านด่านก็กดรับไปได้นะครับแล้วก็มีบทต่อสู้ตรงนี้ก็กดรับได้เหมือนกันนะครับเนี่ยกดรับตำลึงจากบทต่อสู้ตรงนี้ได้ โอเคแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของอาวุธเทพที่ผมบอกอ่ะเนี่ยกดรับไปกดล็อกนะครับเขาบอกให้เราไปท้าดวลเราก็ไปทำ quest ท้าดวลให้จบนะครับประมาณนั้นก็จะได้มานะคร่าวๆคร่าวๆนะครับโอเคเดี๋ยวกดมาที่เมืองหลักนะครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการแบบว่า เปิดกาชาหน่อยดีกว่าเนาะกดเข้ามาตรงนี้นะครับกาชานี่เลย กาชาจะมีอยู่3แบบนะก็คือตู้แรกเนี่ยจะเป็นค้นหาทั่วไปก่อนนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นแบบว่าการแบบว่าส่งหัวใจกับเพื่อนอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ก็คือแบบว่าค้นหาขั้นสูงก็จะได้จากการแบบว่าทำ quest มาหรือว่ามีของแจกจากกิจกรรมแล้วก็จะได้มาเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการแบบว่าให้เราแบบเติมเงินนะครับใช้ตำลึงในการที่จะมาเปิดได้เนาะโอเคผมมี10อันแล้วเนี่ยเปิดเลยดีกว่าจัดไปครับปั๊บ นี่โอ้โห มาแล้วครับหวังยีโอเคครับต่อไปโอ้ตัวดีที่สุดก็จะเป็น5ดาวหวังยีตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสีม่วงนะ4ดาวนะครับผมโอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าคุณใช้งานแพ็กเกจของขวัญบำรุง5ดาวต้องการซื้อหรือไม่ไม่ซื้อครับยังไม่ซื้อฮะ <laughs> โอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าจะเปิดอีกนะกดเข้ามาดูตรงนี้ได้มันก็จะมีบอกเนี่ยให้เราไปเติมเงินหรือว่าจะไปหาอะไรมาพวกตำลึงก็ว่าไปนะครับโอเคต่อมาเปิดอันนี้สัก10ครั้งแล้วกัน นี่จัดไปฮะจะได้ตัวสีดาวมาหรือเปล่าโอ้ยได้เฉยเลยว่ะเอาเรื่องอยู่นะครับอย่างน้อยก็ได้สีดาวสีม่วงมานี่ไงเห็นไหมเอาเปิดอีกไปมีอีกไหม ป๊าบโอเคไม่ได้แล้วว่ะรอบนี้ คือมันเป็นการเปิดธรรมดาไงแล้วก็มีเราเปิดฟรีได้นะครับ3ครั้งด้วยนะเดี๋ยวตรงนี้เปิดฟรีได้ ประมาณนี้ครับ ก็ลองมาลุ้นๆดูแล้วกันนะโอเคอันนี้คือในส่วนของการเปิดกาชานะครับทีนี้ตัวขุนพลนะครับที่เราได้มากดเข้ามาตรงนี้นะนี่เห็นไหมขุนพลเนี่ยอันนี้ที่เราได้มาทั้งหมดนะครับเราสามารถที่จะอัปเกรดขุนพลได้โดยการกดติ๊กเข้าไปที่ขุนพลตัวนั้นๆปั๊บแบบนี้แล้วก็ทำการอัพเลเวล นี่นะพออัพถึงเลเวล30เนี่ยมันก็จะมีให้เราแบบว่าปลดล็อกเพิ่มเติมไปนะครับแล้วก็ skill ด้านล่างก็จะปลดล็อกด้วย นี่นะปั๊บเนี่ยเลื่อนขั้นปุ๊บ นี่เห็นไหมพอเลื่อนขั้นเสร็จนะครับเห็นไหม skill เพิ่มเติมเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นการเลื่อนขั้นแบบนี้นะครับให้มันถึงเลเวล40เลยได้ปะเนี่ยเลื่อนขั้นได้จัดไปปั๊บนี่อันนี้น่าจะต้องเลเวลสูงขึ้นกว่าเดิมนะถึงจะปลดล็อกให้เพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้นะก็ค่อยๆปลดล็อกไปแล้วกันนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นการสวมใส่ทันทีนะครับปุ๊บนี่เรามีของแล้วก็สวมใส่ไป ตีบวกได้ปะน่าจะตีบวกได้มั้งนะครับแต่มันยังไม่ได้ปลดล็อกไงนะครับแล้วก็มีการอัพดาวด้วยนะครับการอัพดาวเนี่ยก็จะต้องมี ขุนพลที่เหมือนกันแล้วก็ในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามานะครับเนี่ยของมันก็จะมีบอกอยู่เนาะประมาณนี้นะครับส่วนต่อมาก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าสัมภาระนะครับก็เข้ามาดูได้ว่ามันมีอะไรเนี่ยชิ้นส่วนอันนี้ก็ปลดล็อกได้ นี่ล้อมรวมแบบนี้ปั๊บนี่ก็จะได้ตัวละครมาเห็นไหมครับ ปั๊บนี่ครับประมาณนี้นะ ลองมาดูลองมาดูส่วนการจัดทัพเนี่ยนะครับเรากดเข้ามาที่ตัวขุนพลใช่ไหมแล้วก็มาที่ในส่วนของการจัดทัพนะครับแล้วก็ ลองกดเข้าเข้าออกดูได้แบบนี้เห็นไหมครับนี่เราจะเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกก็ว่ากันไป นี่เอาตัวนี้เข้าดีกว่านี่ น่าจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับกดบันทึกด้วยนะอย่าลืมนะครับเสร็จแล้วเห็นไหมพลังเพิ่มเติมขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะแล้วก็อีกอันนึงนะครับตรงนี้กดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นการแบบว่ารับของรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับตัวละครที่เราได้มาใหม่นี่ครับแบบนี้เห็นไหมได้ตำลึงมาเพียบเลยทุกคน เข้าท่าอยู่นะเดี๋ยวผมเปิดได้อีกป่ะกาชาขอลองดูดิ ปึ๊บเฮ้ยได้ว่ะนี่ไงผมมีตำลึงเยอะไงกดเปิดไปอีกดิเพื่อน มา5ดาวมีเปล่า5ดาวมาอีกแล้วครับบางเต็ก โอเคแล้วก็มีสีม่วงอีกตัวหนึ่งประมาณนี้ประมาณนี้จัดไปครับชิวๆเลยนี่เป็นไงสุดจัดนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็รับได้นะนี่กดรับไปเห็นไหมครับมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าเราต้องทำอะไรยังไงผ่านไปถึงไหนเนี่ยเห็นไหมถึง50ก็จะได้ปลดล็อกมานะครับเป็นกระบี่มังกร7พิฆาตนะครับผมแล้วก็กดเข้ามาที่เมืองหลักตรงนี้ด้านบนเห็นไหมครับมันจะมีบอกอยู่ว่าแจกอะไรบ้างล็อกอิน7วันได้อะไรนี่วันแรกได้ตำลึงวันที่2ได้ไต้เกี้ยวนะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ส่วนอื่นๆก็ลองมาดูเนี่ยวันที่7ได้กวนอูนะครับแจกนะครับผมส่วนต่อมาแพ็คพิเศษตรงนี้กดเข้ามาดูมีแบบว่าให้เรารับฟรีด้วยนะครับแล้วก็มีเติมเงินนะครับผม เติมเงินช่วงนี้ก็รู้สึกว่าจะได้คูณ2นะครับแล้วก็สวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เข้ามาดูได้นะครับมันจะมีแจกอยู่นะเนี่ยรับฟรีแบบนี้เห็นไหม นี่ฮะ โอเคลองมาอ่านดูแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรแบบแจกฟรีเราหรือเปล่านะครับผมนี่มีไปแลกด้วยแลกอะไรวะ แลกตรงนี้อ๋อให้เรามาแลกในส่วนตรงนี้ได้นะครับผมโอเค ต่อไปก็มีอะไรสิทธิพิเศษนะครับเติมเงินครั้งแรกนี่ไงเติมเงินครั้งแรกประมาณนี้ครับ น่าจะถูกสุดก็35 บาทแหละนี่โอ้โหได้เยอะอยู่นะทำไปเล่นไปนะครับทุกคน โอเคแล้วก็จำกัดเวลาพวกนี้นะครับของจำกัดเวลานะ มาดูได้นะครับ โอเคแล้วก็มีอะไรเนี่ยตำลึง2เท่าเห็นไหมอันนี้คืออะไร อุ้ย จับได้ด้วยเหรอ โอ้ น่าจะไม่ได้แจกหน้านี้นะครับน่าจะเป็นแบบว่าให้เราแบบเหมือนมาเปิดเฉยๆหรือเปล่า นะครับ เนี่ยเปิดดูแบบนี้ครับ ปั๊บ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะครับเนี่ย อันนี้คือเลือกเองได้ฟรี อ๋อคือกดรับได้เลยเหรอหรือยังไงวะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนกดรับเลยแล้วกันนะ ไอ้เหี้ยรับได้เลยว่ะ เอาว่ะทุกคน เอาเรื่องนะเนี่ย เหมือนให้ทดลองหรือเปล่าหรือว่ายังไงไม่ชัวร์นะครับก็ลองมาดูแล้วกันนะ อันนี้ให้มาดูแบบ คร่าวๆเฉยๆนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าทำภารกิจสำเร็จนะครับก็ปรากฏรับของรางวัลได้เห็นไหมเนี่ยก็จะมีแจกนะครับ ประมาณนี้โอเคผมจัดทัพได้เรียบร้อยผมลองสู้อีกสักรอบแล้วกัน จัดไปครับนี่เริ่มสู้ ตัวเกมแบบชิวๆอ่ะเล่นสบายๆนะครับไม่ได้แบบมีระบบอะไรยุ่งยากซับซ้อนมากมายนะใครที่แบบชอบสามก๊กอยู่แล้วก็ลองมาจัดดูแล้วกันนะครับผม ในส่วนของคลิปนี้ก็ผมไม่น่าจะมีอะไรแนะนำมากมายแล้วแหละนะครับส่วนไอ้ที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยก็ลองเล่นดูไปก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันปลดล็อกแล้วก็ลองมาดูว่ามันคืออะไรนะครับก็จะเป็นแบบว่าสู้รบอะไรเพิ่มเติมแล้วก็มีกองทัพด้วยนะ นะครับผมยังไงก็คลิปนี้ถ้ามันผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะจ๊ะไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ